จ้า นี่จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ คุณยายใจดีค่ะ คุณยายใจดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางของเพิ่น 21 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่เป็นประวัติเพิ่น 21 เนาะค่ะ 21 ที่ผ่านมาก็เข้าไปเต็มๆ เนาะ 24 42 ค่ะ เพิ่นเข้า 2 งวดติดแล้วเด้อค่ะ คุณยายใจดี เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ เต็มๆ ไม่ได้กลับ วันที่ 23 เนาะ ไปติดตามทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เพิ่นเอามาวางใหม่เนาะ ที่เจ๊ตาลงไปเนาะ 2 งวดติดเลยค่ะพี่น้อง อย่ามองข้ามเนาะ คันมีผู้ใดติดตามทั้งบนทั้งล่างเข้าไปเต็มๆ ค่ะ เน้นเจาะ 81 ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเด้อค่ะ แนวทางของเพิ่น คุณยายใจดีค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนา ตัวใหม่เพิ่นใกล้มาแล้วค่ะ ตัวใหม่ของคุณยายใจดีมีสี่หางพร้อมค่ะ มีแค่สี่หางเนาะ มาแล้วค่ะ ของคุณยายใจดี วันที่ 25 เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ไผจะตามต่อเตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ ของคุณยายใจดี ลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 0 กับ 3 0 สองตัวสี่หางเนาะค่ะ สี่หางคือเก่าเนาะ 09 08 39 38 เบิ้ลก็จะมี 00 กับ 33 ค่ะ สามตัวสามหาง 039 038 390 วันที่ 25 ค่ะ 25 68 เนาะ 25 เมษา เอา ไผจะตามต่อค่ะ เน้นเจาะเพิ่น 09 339 ค่ะ หางเดียว สามตัวเนาะ สามตัวหนึ่งหางเนาะค่ะ 039 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าปังสุดๆ เลยค่ะ วันที่ 23 12 บนเนาะ ถึงจะบ่แม่นเน้นเจาะแต่บ่ได้กลับค่ะ 81 ล่างค่ะ คุณยายใจดีเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดนี่ เข้าสองตัวมาตัวเนาะค่ะ สองตัวมาตัวเนาะ 112 เนาะค่ะ 81 วิ่งรูดเพิ่นทั้งบนทั้งล่างเนาะ สองตัวมาตัวหนึ่งค่ะ ของตาบรรทัด กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็คุณยายใจดีนำค่ะ เลขเพิ่นสองงวดติดค่ะ เข้ากัน เข้าเนาะ เลขเพิ่นเดิน จับตามองไว้ค่ะ ถ้าชอบก็จัดเนาะ ตาบรรทัดให้มาแล้วค่ะ ให้มาแล้ววันที่ 25 เนาะ 25 ของตาบรรทัดวิ่งรูด 1 กับ 5 ค่ะ 1 กับ 5 16 15 17 54 53 52 ค่ะ เบิ้ลก็จะ 11 กับ 55 เนาะค่ะ สามตัวสามหาง 154 153 151 ค่ะ เน้นเจาะ 15 กับ 53 สามตัวเพิ่นก็เจาะมา 153 ค่ะ แล้วก็ 151 เนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับตาบรรทัดเนาะ วันที่ 25 เนาะค่ะ ไปกับตาบรรทัด ต่อไปค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ พิจารณากัน ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ พิจารณาเอา เอาที่ชอบเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของเจ๊อุ๋ยค่ะ ของเจ๊อุ๋ยนี่หลุดไปเนาะค่ะ ของเจ๊อุ๋ยไม่เดินเนาะ ที่ 21 เดินตัวเดียวนะคะ มื้อวันที่ 23 หลุดไป บ่เป็นหยังค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบพระคุณเอฟซีทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาทางช่องน้อยๆ เนาะค่ะ ที่มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม เข้ามารับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชอบของผู้ใด แนวทางของไผ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ บอกเจ๊ตามาว่า เจ๊ตาติดตามผู้นั้น เบิ่งของผู้นี้อยู่ จับตามองของผู้นั้นอยู่ ว่าซั่น พูดเว้าก็บอกกันมาได้เนาะค่ะ บอกเจ๊ตามาได้ ติชมได้คือกัน ติชมได้ ติเพื่อก่อเนาะค่ะ ติเพื่อก่อ ติชมมาได้ นี่จะเป็นของเจ๊อุ๋ยค่ะ แนวทางเจ๊อุ๋ย ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเจ๊อุ๋ยวิ่งรูดค่ะ 6 กับ 4 6 กับ 4 สองตัวสี่หาง 64 63 42 41 ค่ะ เบิ้ล 66 กับ 44 สามตัวสามหาง 642 643 664 ค่ะ วันที่ 25 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปกับเจ๊อุ๋ยลาวพัฒนาเนาะค่ะ วันที่ 25 เนาะ เลขเพิ่นหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ มื้อใหม่เฮาก็ไปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ 64 42 ค่ะ เน้นเจาะ สามตัวเด้อค่ะ 642 664 ค่ะ สามตัวของเพิ่น ตัวเบิ้ลเพิ่นก็พิจารณากันไว้แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ทั้งเบิ้ลทั้งอันสายวิ่งสายรูดแล้วเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ บ่แน่นอนเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่มีอะไรแน่นอน เอาแคปหน้าจอค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ พี่น้องป้องปาย เอฟซีทุกท่าน ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ทางช่องน้อยๆ เนาะ เบิ่งแนวทางกันแล้วก็ให้กำลังแรงใจกัน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ในวันที่ 25 2 ทุ่มครึ่งเนาะ โชคดีกันแล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ